ติดตั้งโซล่าเซลล์ฟรี กับ Ensowin
สี่เกลอเรื่องเงินทอง
Ensowin ให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ฟรี โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มุ่งมั่นในนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาดที่ทันสมัย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ค่าอุปกรณ์ ค่าการออกแบบ ค่าแรงติดตั้ง Ensowin เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด เพียงจ่ายแค่ค่าตอบแทนแปรผันตามไฟฟ้าที่ใช้จริงให้กับ Ensowin ในแต่ละเดือน เมื่อครบสัญญา สิบห้า ปี แผงโซลาร์เซลล์และระบบทั้งหมดจะเป็นของคุณ โดยคุณสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างอิสระและประหยัดไปอีกนาน Ensowin ให้บริการแก่ธุรกิจและองค์กรที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้า ที่อยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์ ไม่ว่าจะเป็น โรงงาน คลังสินค้า อาคารพาณิชย์ หอพัก หรือสถานประกอบการอื่นๆ สนใจติดต่อ โทรเบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง สาม สี่ ห้า